สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ผมโกชุ้นเขาวังนะครับ มา เออจะบอกว่ามาบอกกับ ลูกค้าทุกคนนะฮะที่เคยรับประทานขาหมูของเราไปนะครับ ขาหมูพระนครคีรีนะครับ ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ให้เข้าใจไว้เลยนะฮะว่าเมื่อคราวครั้งก่อนเนี่ยตอนที่หมูมันขึ้นนะฮะเราเนี่ยได้มีการขึ้นราคานะฮะเป็นจาก หกสิบ บาทเนี่ยเป็นกับข้าวนะจาก หกสิบ บาทเนี่ยก็เป็น เจ็ดสิบ บาท แล้วก็หลายคนนะฮะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงไปเอ้าขึ้นราคาเหรอแล้วก็เหมือนกับว่าอูกำลังของทุกคนนั้นจะไม่ไหวนะครับ วันนี้ประกาศให้ทราบกันเลยนะครับว่าผมนะฮะทางร้านนะครับโกชุ้นเขาวังนะครับโกชุ้นเขาวังขาหมูพระนครคีรีนะครับกลับมาขายราคาเดิมแล้วนะ กลับมาขายให้กับทุกคนแล้วนะ ราคา หกสิบ บาทของทุกคนที่ทุกคนน่ะเคยซื้อแล้วก็เคยเข้ามาชอบใช้บริการนะฮะซื้อไปฝากลูกฝากหลานแม้กระทั่งกินเองนะครับ กับตัวเองและก็กับครอบครัวนะฮะวันนี้นะฮะความสุขที่ทุกคนเคยนะฮะเคยมีความสุขในราคา หกสิบ บาทนั้นกลับมาแล้วนะครับเรากลับมาได้ระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าอาจจะมีหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าเราเนี่ยเปิดนะฮะกลับมาใช้ราคา หกสิบ บาทนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยออขอให้ทุกคนนะฮะกลับมา กลับมาได้แล้วนะครับ เจ็ดสิบ บาทนะฮะเจ็ดสิบ บาทเนี่ยไม่ใช่ราคาเริ่มต้นนะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบ บาทเช่นเคยนะฮะให้ทุกคนนะฮะรับทราบเอาไว้นะฮะ ว่ามีราคา หกสิบ บาทเหมือนเดิมแล้วนะครับผมโอเคก็ให้มาใช้บริการได้ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เลยนะฮะหรือในวันนี้นะฮะเราอัดอัดเราอัดคลิปวันนี้แล้วก็ปล่อยคลิปไปอีกวันหนึ่งก็เออก็น่าจะวันที่สัก ยี่สิบแปดนะฮะยี่สิบแปดมิถุนายนฮะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนลูกค้าที่ยังเข้าใจว่าเราขายเจ็ดสิบ บาทนะฮะกลับมาให้หมดทุกคนเลยนะครับผมโอเควันนี้ผมโกชุ้นเขาวังนะครับมาส่งสารให้กับทุกท่านแต่เพียงเท่านี้และเรามีเรื่องเรานะฮะเราจะมีสารใดๆนะครับแจ้งกับทุกคนจะทำคลิปบอกให้ทุกคนรับทราบนะฮะในครั้งในโอกาสต่อๆไปอีกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนมา กันให้ครบและพร้อมเพรียงด้วยนะครับจรัญญานนท์นะฮะซอยสามหน้าคลินิกทันตกรรมบ้านริมน้ำบางหัวนะครับสวัสดีครับ